ค่ะ
สนิทกันไหมกับนิการากัว
เอ่อไม่ค่อยค่ะ
เออเราอยู่ในกลุ่มอื่น
แอนไม่ได้อยู่ในกลุ่มอะไรเลยแอนเป็นเอ่อชอบ
เอาไม่ได้ไปรวมกลุ่มกันเลยเหรอเมาส์มอยอะไรเงี้ย
ไม่ค่ะแอนแอนไม่ชอบสร้างกลุ่มที่แยกจากคนอื่นแอนชอบไปคุยกับทุกคนนั่งกินข้าวก็คุยกับทุกคนใช่
อ๋อไม่ได้มีรวมกลุ่มกันเสียคนเลยไม่มี
ไม่
ไม่ชอบ
ไม่ชอบค่ะ
ทั่วไปเลยไปกินข้าวเจอใครก็พูดคุย
ใช่ค่ะ
จังหวัดไหนจะนั่งตรงไหนก็ตรงนั้น
ใช่
อ๋อ
จริงๆตอนตอนที่เราไปกินข้าวเขาก็จะมีโต๊ะหลายโต๊ะใครนั่งใครมีที่ว่างก็นั่งตรงนั้นแอนก็อ้าวโอเควันนี้นั่งตรงนี้วันนู้นวันอีกอีกโต๊ะหนึ่งไปได้จะได้คุยกับหลายๆคนได้มารู้จักหลายคน
อ่าอ่า มันไม่ยากกับการปรับตัวเหรอ
ไม่ค่ะแอนหนูคิดว่าชินแล้วค่ะเพราะว่าตอนแอนโตขึ้นแอนโตขึ้นในโรงเรียนนานาชาติแบบต้องย้ายตลอดเวลาในการที่หาเพื่อนใหม่หรือว่าสร้าง connection ใหม่กับคนมันไม่ได้ยากสำหรับแอนค่ะ
โอ้โหนี่ก็เก่งอีกแล้ว
มันมัน
นี่คนอะไรจะเก่งไปหมดเลยนะ
<laughs>
ใช่เพราะบางทีนะความปลอดภัยของมนุษย์เนี่ยเป็นมนุษย์
ใช่
เราจะหาเพื่อน และทำให้อยู่กับเขาแล้วมีความปลอดภัย
ใช่
อะไรบางอย่าง
แต่ถ้าเราทำแบบนั้นเราจะไม่รู้เราจะไม่เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองแล้วก็คนที่อยู่รอบข้างเราเราจะอยู่ใน safe zone ที่จะทำให้เราแบบจำกัดความสามารถของเราแล้วการเรียนรู้ของเรา
แล้วได้ได้คุยกับมิสเนปาลไหมคะ ได้เคยไปนั่งกินข้าวกับมิสเนปาลบ้างไหม
ได้ค่ะได้ค่ะเออคิดว่าวันที่สองหรือสามได้มาได้มานั่งคุยกันค่ะ
อืม
ถือถือที่ว่าสนิทไหมหรือว่าก็คุยได้
อืม
คุยได้ค่ะแต่แต่แต่ไม่ได้ไม่ได้สนิทค่ะ
มันมีประเด็นเนี่ยค่ะ
มันมีอะไรพี่ไม่รู้
คือ
<laughs>
ให้น้องแอนเล่าดีไหมที่มาที่ไปอะไรยังไงมันมีเหมือนมีข่าวลือมี rumor ใช่ไหมคะต้นตอ่จริงๆมันมาจากไหนอะคะ
ใช เอ่อจริงๆแอนได้ยินหลังจากที่ประกวดเสร็จแล้วว่ามีคนเอ่อนางงามคนหนึ่งที่บอกว่า
อืม
เอ่อไม่ชอบแอนเลยแล้วถ้าแบบจะทำทุกวิธีที่จะไม่ให้แอนชนะแล้วถ้าจะชนะจะ
อืม
<laughs> ถีบออกเวที
จะถีบแอนตกเวที
ใช้คำว่า ภาษานั้นเขาไม่รู้เรียกแล้วถูกแปลมาว่าถีบ
อืม
ใช่แล้วแอนก็แอนก็ช็อกเพราะว่าแอนไม่ได้ ทำอะไรผิดไม่ได้พูดอะไรจะจะไม่ดีไม่ได้พูดอะไรไม่ดีกับใครเลยแอน friendly กับทุกคนมากๆเลย เราก็งงว่าทำไมนางงามคนนี้จะพูดแบบนี้เลยแอนก็ไม่เชื่อแบบห้าสิบห้าสิบอาจจะเป็นคนที่หนูที่บอกหนูก็ได้ที่แบบอยากสร้าง rumor หรือเปล่าเลยแอนก็ไม่ได้คิดมากแต่ว่าเล่าให้แม่ปุ้ยเล่าให้แม่ปุ้ยฟัง
อืม แม่ปุ้ยว่าไง
แม่ปุ้ยบอกว่าไม่ได้นะ
ปุ้ยไม่ยอม
เดี๋ยว
คือแม่ปุ้ยแม่ปุ้ยอารมณ์เสียแทนแทนแทนลูกสาว
เดี๋ยวแม่ปุ้ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อนเดี๋ยวแม่ปุ้ยขึ้นมา เอายอมไม่ได้ไง
ใช่แต่
แต่แอนคิดยังไง
เฉยๆค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเราก็ไม่รู้ว่าถ้ามันจริงหรือไม่จริงก็มันก็ธรรมดาค่ะที่นางงามก็จะอิจฉากันหรือไม่ชอบกันเรามาจากหลายๆประเทศที่วัฒนธรรมมันไม่เหมือนกันแล้วมันก็มันฟิตกันทุกคนไม่ได้ก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าการเป็นนางงามหรือวงการนางงามมันไม่ได้เป็นแบบสวนลาเวนเดอร์ที่มันสวยตลอดเวลามันก็มีแบบไม่ชอบกันบ้างก็มีหลายเรื่องที่แบบเอ่อรองเท้าโดนสลับกัน
อืม
ฮะ
ชุดโดน อะไรนะปาดเอ่อ
แย่งชุด
ตี ใช่มีหลายเรื่องค่ะ
คือมันไม่ได้สวยงามอย่างที่จินตนาการหรอกนะ
ใช
โดย่เฉพาะเมื่อไปอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก
ใช่เบื้องหลังมันมีหลายเรื่องอ่ะใช่ค่ะมันเป็นการแข่งขันใช่
และจริงๆต้องแข่งกัน ไกลๆ
it's a competition
อ
อืม
บางคนก็มากกว่าอยากได้แบบ
ืม
in a in a different way
ซึ่งแอนเข้าใจเขา
เหมือน เข้าใจค่ะแต่ว่าเราแอนแอนเชื่อในเรื่องของเอ่อ karma
กรรม
กรรม
อืม
บาปกรรม เวรกรรม
ถ้าถ้าอะไรเกิดขึ้นที่ไม่ดีที่เราเขาทำใส่เราเราก็ไม่ต้องไปทำใส่เขาเพราะมันก็จะย้อนกลับมาหาเขาอยู่ดี
อ๋อ
อ่ะมองเป็นเรื่องปกติซะ ว่ามันต้องเกิดถ้ามันไม่เกิดอะแปลก
ก็ ก็หวังว่า ถ้าหวังก็หวังว่ามันไม่ได้จะเกิดขึ้นกับแอนแต่ว่าก็
ก็หวังว่ามันจะเป็น rumor เป็นข่าวลือ
ใช่ค่ะ
อืม
เฉย
ใช่ค่ะ
ไม่หมายผมหมายถึงเวลารวมกลุ่มกัน
อืม
ไอ้เรื่องนั้นหวังว่าจะเป็น rumor มิสยูนิเวิร์สเนปาลนะ
ใช่
ๆ ค่ะ
แต่ว่ากรณีที่มันเป็นสังคมที่มัน มันโลกของความเป็นจริง
ใช่
มันต้องมีเราก็อยู่กันเข้าใจไม่เข้าไปในเกมฉันต้องใจนี่นะเดี๋ยว
อาจจะมีคนพูดก็ได้แต่หนูคิดว่าเขาไม่ทำจริงหรอก
อืม
มั้ง
แสดงออกมา ปลดปล่อยมันออกมา มีอะไรที่อยากจะบอกให้ฟังไหมในเบื้องหลังไปอยู่กี่วัน
เอ่อเข้ากองวันที่สามเออวันที่สอง
อืม
แล้วก็ประกวดวันที่สิบแปดก็ประมาณสองอาทิตย์ครึ่งสามอาทิตย์ค่ะ
อืม
คือเนื่องจากมีประสบการณ์ การเข้าประกวดเวทีอื่น
ใช
แล้วก็ถูกบ่มเพาะมาพอสมควรที่เธอแข็งแกร่งมาก
่
ความทรงพลังเนี่ยอยู่ภายในด้วยนะพี่สังเกตดู
ใช่เป็นตัวแทนที่แบบว่าแข็งแกร่งมากๆ
แต่มันมีช่วงไหนบ้างไหมที่เข้าไปอยู่แล้วมันตกอ่ะ
ของประเทศไทย
มีไหมจิตใจให้เริ่มแกว่งมามาอยู่มีบ้างไหม
มีบ้างค่ะแต่ว่าแอนพยายามไม่ไม่ดูในมุมมองลบ เพราะว่าถ้าเรามองในในในเวนั้นมันก็จะทำให้เรา
อืม
คิด negative ตลอดเวลา เรา
เดี๋ยวมันจะถลำ
ใช่ ถ้าเราคิดว่าอ๋อทำไมแบบนี้มันเกิดขึ้นกับเรา เราก็จะคิดทุกอย่างว่าอ๋อแบบนี้มันไม่แฟร์มันไม่แฟร์แต่ถ้าเราคิดว่าอ๋อโอเคอันนี้เกิดขึ้นเราจะไปหาอย่างอื่นทำดีกว่าที่จะทำให้เราดีขึ้นหรือว่าได้เจอคนอื่นมากขึ้น
เพราะฉะนั้นมันก็มีปัญหาเป็นเรื่องปกติถูกไหม
ใช่
ล้านลา
have fun ค่ะ
อืม
มันเป็นโอกาสที่ไม่ได้มาง่ายๆ แล้วก็เรามีแค่หนึ่งครั้งในชีวิตเรา ถ้าเราไปโฟกัสในอะไรที่ negative มันก็จะเปลืองเวลาของเรา
อืม
แล้วก็โอเค have fun enjoy มีบางครั้งที่แบบเพื่อนได้ไปเอ่อไปทำกิจกรรมแล้ว
อ่า
แอนไม่ได้ไป แอนก็อ๋ออยู่ได้อยู่อยู่ที่โรงแรมคนเดียวอ่าโอเคไม่เป็นไรก็เก็บห้องเพราะว่าห้องสกปรกจะไปเก็บห้องไปคุยกับพี่เลี้ยงไปหาเอ่อนางงามคนอื่นที่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไปทำกิจกรรมด้วยหรือไปทำอะไรที่ยังไม่ได้เสร็จรีดผ้าอะไรก็ตาม
อ่า อืม
มันก็แล้วแต่มุมมองค่ะ